ฉลองอะไรวะ
ฉลองเหี้ยอะไร กูมาดูใจคนอกหักไง
ใคร
ก็มึงอะ
กูไม่ได้อกหัก กูแค่
โดนทิ้ง
กูไปถามไอ้กรณ์ ว่าจวินอยู่ไหน แม่งก็ไม่รู้ ถามไอ้ไทย มันก็ไม่ปีปาก ไอ้คนชื่อจอมันแม่งรู้ ไปเที่ยวผับไอ้จวินนะ แม่ง
เอาน่า นั่นแรดใครเนี่ย